นี่วัดศรีบุญเรืองนะครับ จะมีเป็นศิลปะจีนด้วยนะครับ มีเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เป็นพระโพธิสัตว์แม่กวนอิมนะครับ จะเป็นศิลปะจีน นะครับ คงมีชาวจีนมีศรัทธามาสร้างถวายวัดนะครับ อ๋อ เป็นพระแม่กวนอิมโพธิสัตว์นะครับ อันนี้อยู่ที่วัดพุทธเถรวาทเรานี่แหละครับ เจ้าแม่กวนอิม อย่าพวกชาวจีนมาเห็นก็จะกราบสักการะบูชาหรือว่าฝ่ายมหายานนะครับ มาเห็นก็จะกราบสักการะบูชา ก็เดินไปเรื่อยๆไลฟ์สดนะครับ ภาคสองในตะกี้ไปขออนุญาตพระคุณเจ้าอยู่ ถ้าไม่ขออนุญาตก็ไม่ค่อยสบายใจนะครับ เราถ่ายคลิป ไลฟ์สดอย่างนี้นะฮะ ทางวัดท่านก็อนุญาตแล้วล่ะครับ ก็สบายใจทำได้เต็มที่แล้วทีนี้ เมื่อกี้ผมถ่าย บันทึกวิดีโอ ผมไม่ได้ขออนุญาต ผมก็ไม่สบายใจ ทีนี้ผมก็เลยไปกราบพระสงฆ์ท่านนะครับ ขออนุญาตท่านท่านก็ตามสบายโยม ก็จะโปรโมทให้ท่านด้วยนะครับ วัดศรีบุญเรืองนี้ก็อยู่ที่อำเภอเมืองนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ นะครับ เดี๋ยวไปดูตำบลให้ว่าตำบลอะไร นะครับ สวยงามนะครับผม อันนี้เป็น ทรง เป็นไม้นะครับ อยู่ข้างบนก็สวยงามนะครับ เป็นไม้ ขอบคุณท่านที่เข้าชมนะครับ ท่านบางทีไม่ได้มีโอกาสมาเที่ยว ผมช่วงนี้ว่างหน่อยหนึ่งก็เลยมาเที่ยวนะครับ ก็เลยมาเที่ยวตามวัดตามวาไหว้พระพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้สบายใจนะครับ นี่มุมหนึ่งครับ มุมนี้ก็สวยงาม นะครับ มุมนี้ก็สวยงาม สำหรับเรื่องของการแกะสลักนะครับ ช่างทางภาคเหนือนี่เขาชำนาญเก่งมากเลยนะครับ แกะสลัก อันนี้เป็น เหมือนจะเป็นอุโบสถนะครับ มีสองหลังเลยนะครับ ทางเหนือนี่ทำกันเยอะเลยครับ วิหารครูบาศรีวิชัยนะครับนี่ เขาเรียกว่าวิหาร วิหารท่านครูบาศรีวิชัย นะครับ ก็มี โยมส่วนตัวนะครับ ท่านมาสร้างให้นะครับ คนมีกระตังเนาะ สร้างเป็นส่วนตัวไม่ใช่ส่วนรวม สร้างถวาย นะครับ สังเกตดูคนรวยๆอยู่ที่เชียงใหม่ก็จะมาสร้างวัดสร้างวา นะครับ อันนั้นก็เป็นวิหารอีกอันหนึ่ง นะครับ นี่รูปทรงสวยงามมีพญานาค อยู่ด้านหน้า นะครับ หมาจะกัดหรือเปล่าไม่รู้นี่มีหมาด้วย นะครับ ห้ามจอดแนวทางนะครับ สวยงามนะครับ เพื่อนๆ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าไม่ได้ใส่แว่นตามา คนมาถ่ายทำก็อายุมากแล้ว เอาเรามาดูพระวิหารใหญ่กันนะครับ พระวิหารใหญ่กัน รูปทรงสวยงามนะครับ ขอบคุณท่านที่เข้าชม มุมนี้นะครับ อยู่ไกลๆ อยู่ไกลๆหน่อยจะได้เห็นเต็มตาพระวิหาร ด้านหน้าสวยงามนะครับ สวยงามนะครับ เดินมุมนี้สักหน่อยนะครับ เดินมามุม มุมสองสามสี่มุมเลย โอ้หมาเยอะจังเลยวัดเนี่ย <laughs> กลัวหมา <laughs> มาวัดคงไม่กัดโยมหรอกมั้ง อืม อืม อ่ะ ไม่เป็นไรคงไม่กัด กัดจะถือว่าตัวเองบาปละ <laughs> ครับ ก็เบิ่งงามบ่พี่น้อง งามอยู่เด้เนาะ เอาเสียงภาษาอีสานนี่แหละครับ ไลฟ์สดผมไม่ต้องบันทึกไปตัดต่อ อันนี้ยาวเลย ไลฟ์สด ไลฟ์สดไปแล้วเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดเอาวิดีโอเราได้นะครับ ไลฟ์สดแล้วก็ดาวน์โหลด มันก็จะบันทึกให้เรา เราเข้าไปที่ไลฟ์ ไลฟ์สดซ้ำ ไลฟ์ซ้ำมีอย่างนี้แหละครับ เข้าไปเขาก็ดาวน์โหลดเอา ก็จะเป็นวิดีโอออกมาให้เรา ท่านที่ไลฟ์สดนะครับ อืม เดินไป จะมีอีกวัดหนึ่งอยู่ครับ วันนี้ขอสองวัดก็พอ เมื่อวานนี้สามวัดควบเลย ช่วงนี้มีเวลาหน่อยนะครับ ช่วงนี้มีเวลาก็เลยว่างๆนะครับ ก็เลยออกมาเดินเล่นตามวัดตามวา ระยะทางก็ประมาณสิบกว่าโลจากที่พักนะครับ เดินแล้วนะครับ ไปกลับก็ประมาณยี่สิบนี่แหละ ใจรัก ช่วยกดติดตามกดแชร์กด อ่า ไลค์ให้หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เดินมา ใช้เวลาเดินทั้งเจ็บขาด้วยนะเนี่ย คนถ่าย ขาไม่ดีด้วย แต่ใจรัก ชอบหาสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆงามๆ ตามวัดตามวา ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะครับ ก็จะมีใน YouTube ด้วยนะครับ เที่ยวไปดูไปนะครับ ผมก็จะออก YouTube ด้วย นี่มุมหนึ่งของพระธาตุนะครับ ท่านประดับประดาด้วยแก้วสวยงาม สีทองเหลืองอร่าม หนุนยอดเจดีย์คงทำนานแล้วล่ะครับ เจดีย์จะมีลมฉัตรด้วยนะครับ สี่มุมเลยครับ ลมฉัตร ถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นวัดที่โด่งดังมาก บ้านเราไม่ค่อยมีวัดลักษณะนี้เหมือนภาคเหนือ ถ้ามีในแต่ละอำเภอก็จะเป็นพระธาตุที่มีชื่อเสียง อย่างพระธาตุนาดุล พระธาตุพนม หลายๆพระธาตุ พระธาตุสัจจะ พระธาตุศรีสองลักษณ์อะไรอย่างเงี้ย แต่ภาคเหนือนะไม่ค่อยรู้จักกัน เพราะว่าพระธาตุเนี่ยเยอะเหลือเกินเลยครับ ทุกวัดจะมีหมด นะครับ ทุกวัดจะมีหมด สวยงามด้วย อย่างวัดศรีสุพรรณ พระธาตุก็ถล่มนะครับ ผมก็ได้ไปถ่ายทำอยู่วัดศรีสุพรรณ ก็ได้ไป อันนี้วัดศรีบุญเรือง วัดศรีบุญเรืองนี้ อยู่ที่เชียงใหม่ก็นี่วัดนี้แล้วครับ ก็จะมีอยู่ที่ มุกดาหารอีกวัดหนึ่ง ชื่อเดียวกัน อยู่ศรีบุญเรืองก็มีอีกวัดหนึ่ง ชื่อมันก็มีอยู่ที่ทุกที่นั่นแหละครับ นี่คือวัดศรีบุญเรือง เอาละครับ ถ่ายรอบนี้แล้วก็ เดินรอบวัดนะครับ เราไม่กล้าขออนุญาตท่านเปิดให้ดูภายใน นะครับ เพราะว่าเราก็เป็นแขกมาจากที่อื่น นะครับ วันที่สี่ก็จะมีงานบุญกฐิน มีโอกาสก็จะมาร่วมงานอยู่ครับ บุญกฐิน นะครับ เดินมาได้เรียบร้อย มองมุมนี้อีกครับ วันนี้ไลฟ์สดอย่างเดียว ไม่ได้ถ่ายคลิป เหนื่อยตัดต่อ นะครับ มุมนี้ จะมีต้นไม้เยอะมากเลยครับ รอบๆวัดจะเป็นต้นไม้ มีสนาม สนามก็เรียกว่าลานวัดด้วย เอาเชเราจะออกไปหน้าวัดนะครับ ท่านผู้ชม หน้าด้านนี้จะเป็นรูป อะไรนะครับ ลองไปดูกัน มุมกว้างๆนะ วัด ถ่ายรูปเอามุมกว้าง ครับ สวยงามมากว่างั้นขอบคุณครับที่เข้าชม วัดภาคเหนือมีแต่วัดสวยๆนั่นนะครับพี่น้อง วัดศรีบุญเรือง อ๋อ รู้แล้วว่า ตำบลหนองหอยนะครับ วัดศรีบุญเรืองอยู่ที่ตำบลหนองหอย อำเภอเมือง มีฟรี ไวไฟ ด้วยนะวัดนี้ มีฟรี ไวไฟ ด้วย นะครับ ดวงตะวันกำลังตกดิน โอเคนะครับ ขอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ